เอออันนี้สวยฮะ
อือฮึ อันนี้ก็คือขั้นตอนที่
ที่เอาก้านออกอะค่ะ
เอาก้านออกนะครับ
ใช่ค่ะ
เรารับซื้อเข้ามาแล้วเราต้องมา
มา
ร่อนออกอะพี่
ใช่ค่ะประมาณนี้ค่ะที่ที่เอาออก
อืม
ตัวขยะอย่างเงี้ยเพราะส่งไม่ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เราร่อนเสร็จแล้วเราก็ไปคัดต่ออีกรอบนึง
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันร่อนแล้วมันมันไม่หมดมันต้องมาใช้มือเก็บอีกทีหนึ่ง
ครับ โอ้โห
ขั้นตอนมันก็จะเยอะนิดนึง
เดี๋ยวนี้นะครับนี่คือร่อนเอาก้านของมะขามออก
ใช่ค่ะใบมะขาม
กติกาในการรับซื้อ ใบมะขามแห้งอย่างเงี้ยคือต้องยังไงบ้างครับคุณพี่
ต้องต้องเขียว
เขียว
เขียวแก่
เขียวแก่
ใบแก่ใช่ค่ะใบเขียวแต่ถ้าอ่อนนี่มันก็ จะไม่ได้อะค่ะ
ครับ
ใบมันจะบางแล้วมันก็จะไม่มีน้ำหนัก
อ
อืมนะคะ
ื ม คือเราเนี่ยต้องเอาใบมะขามมาตัดแล้วก็มาลอง ด้วย
ด้วยตะไคร่ตะไคร่
ตะข่ายแบบนี้
สีฟ้าเนี่ยค่ะ
แล้วก็ตากสอง
สองสามวัน
สองสามวัน
ค่ะ แล้วก็ใบมันจะร่วงธรรมชาติแล้วเราก็เคาะอีกทีหนึ่ง
อืม ครับ ขออีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ปล่อยให้มันร่วงเอง
ใช่สองสามวันแล้วก็ต้องเคาะ
แล้วพอมันแห้งเสร็จแล้วเนี่ยสองแดดเราก็มาเคาะ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อ
ค่ะ
เป็นอย่างนี้นี่เอง
ค่ะ
ผมก็นึกว่าแบบว่าเอา ร่วงใต้ต้นแล้วกวาดมาขายได้เลย
ไม่ได้ค่ะอย่างนั้น ไม่ผ่านนะคะ
<laughs> ไม่ผ่าน
เยอะถ้าอย่างนั้นเยอะเลย <laughs> บางใครก็กวาดได้
ครับเดี๋ยวบางคนเขาก็ไม่รู้ว่าโอ้โหรับซื้อ โลละยี่สิบบาท
ใช่ใช่
ตันละสองหมื่น
ใช่ค่ะ สองตันก็สี่หมื่น
เดี๋ยว สองตันสี่หมื่น นะครับห้าตันแสนหนึ่ง
<laughs> ใช่ค่ะถูก
<laughs> โอ้โหใบบักขามกับขายได้ครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เอาใบบักขามมาเปลี่ยนเป็นเงินครับ
<laughs> ค่ะ
โลละยี่สิบบาท
ถ้า ถ้าอ่อนเกินมันจะเป็นเนี้ยค่ะ
นะครับอ่อนเกิน
มันจะติด มันจะติด
มันจะติดอย่างนี้
ใช่ค่ะ
นี่คือไม่ผ่าน
ใช่ค่ะคั่วคั่วมันจะเหนียว
ถ้าแบบนี้นะครับ
เนี่ย อย่างนะคั่วจะเหนียว
อืม เราต้องใช้ใบประมาณไหนครับพี่
เข้มนิดหนึ่งเขียวเข้มนิดหนึ่ง
เขียวเข้มนิดนึงไม่เอาใบอ่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กว่าจะได้แต่ละโลนี่ก็
ใช่ค่ะ
นั่นเหมือนกันนะพี่เนาะ
แต่ว่าอ่าถ้าเกิดว่าเอ่อลูกค้าทำมาเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยเพราะว่าเราสุ่มไว้กองใหญ่ๆเลย
อืม ครับ
สุ่มไว้กองใหญ่ๆแล้วเพราะนั้น พอเราเอามามันใบมันร่วงแล้วอะ
ครับ
น้ำหนักโคตรดีเลย
น้ำหนักดี
ใช่
อ๋อ
เออน้ำหนักดี
ชาวบ้านแถวนี้เขารู้เขาก็หามาขายพี่ส่วนหนึ่ง
ชาวบ้านเหรอแถวนี้ไม่ค่อยมีมะขาม
แต่นี่ไม่มีมะขาม
ใช่
เอาส่วนมากพี่รับซื้อมาจากไหนครับ
ทางอีสาน
เอามาจากภาคอีสานภาคอีสานเหรอครับเนี่ย
ใช่
โอ้แล้วพี่ไปเอายังไงครับ
ก็ก็มีลูกค้าแบบทางเฟซทางอะไรเงี้ยค่ะ
ขาประจำ
ใช่ค่ะ
คนที่รู้จักใหม่หน้าใหม่มาด้วยเอามาขายให้พี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ ม
บางทีก็แถวเมืองกาญก็มี
เมืองกาญก็มี
ใช่ค่ะ ก็จะบอกต่อๆว่าเออใครมีมะขามบางคนนี่เขาทำเป็นอาชีพเลย
นี่ ครับ
เขาจะไม่ขายฝักเขาจะเป็นใบได้มันได้ หลายครั้ง พอใบเริ่มเริ่มจะแก่เขาก็ตัดมาทำแล้ว
ครับ
มันได้มันได้ตลอดเลย
อืมปลูก
เขาก็มี
มะขามเอาใบมาขายพี่
ใช่ค่ะ
<laughs>
บางคนเขาไม่ไม่ได้ฝากไงเขาบอกกินก็ไม่เท่าไหร่ขายใบดีกว่า
ครับ
บางคนเขาทำเป็นอาชีพ
อืม
ค่ะแต่เรา
ผมก็เพิ่งรู้
ค่ะ
ผมก็เพิ่งรู้ว่าใบมะขามขายได้พี่
ค่ะ
แล้วไม่ใช่ราคาถูกๆด้วยนะ
ยี่สิบบาทแต่เมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้ราคานี้
อืมครับ
อันนี้เราคิดว่าเราพร้อมส่งไงยี่สิบบาท
ครับ
เราไม่ได้เอาน้อยๆเราเอาหลักร้อยหลักร้อยโล
อือฮึ
มันก็เป็นเป็นตังนะร้อยโลก็สองพัน ค่าส่งมันก็ไม่เท่าไหร่
ครับ
อ่ายังไงมันก็คุ้ม
คือว่าส่งไปรษณีย์มาให้พี่ก็ได้เหมือนกันเถอะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
หรือว่ารถบริษัทขนส่งอย่างเงี้ยส่งมาให้พี่เลย
ได้ได้ค่ะ
อืมอันนี้เขาเอาไปแล้วเขาไปทำอะไรนะพี่
ลูกประคบค่ะ
มันจะไปสู่กระบวนการเป็นลูกประคบต่อ
ใช่ค่ะ
อือฮึ สุดยอดนะครับเป็นยา เขาเรียกว่าเป็นยาไหมพี่
ไม่ใช่ยาค่ะ
ไม่ใช่ยา
ใช่ค่ะเพราะว่ามันใช้ภายนอก
อื
มันไม่ใช่ใช้ภายใน
ม ครับ
ค่ะ อาที่เขาไว้หลังคลอดอะค่ะเวลาคนที่คลอดลูกอะค่ะ
อันนี้นะ ครับ
เขาเอาไปต้มอาบ
อ
คู่กับืใบแจง
ม
นะคะ หลังคลอดบุตรอาบอาบ อาบเลยเพราะว่าใบมะขามเนี้ยมันรสเปรี้ยวมันจะทำให้ผิวพรรณการไหลเวียนของเลือดมันดี
ครับ
อ่านะคะ มันก็จะมีผสมตัวอื่นด้วย ตะไคร้อะไรเงี้ยค่ะ
สวัสดีครับคุณพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ชื่อณิชดากิติโชธนกุลค่ะ
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับผม
อยู่ตำบลหนองงูเหลือมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ
อืมตอนนี้คุณพี่ทำอะไรอยู่ครับ
ทำใบมะขามอยู่ค่ะ
ใบมะขาม
ใช่ค่ะ
รับซื้อใบมะขาม
ใช่ค่ะ
รับซื้อกิโลละเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาทค่ะ
กิโลละยี่สิบบาทโอ้โหให้ราคาไม่ธรรมดาตันละก็สองหมื่น
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นไงมายังไงครับถึงได้มารับซื้อใบมะขามครับผม
พอดีเรามาทำลูกประคบเนี่ยค่ะ
ครับ
ตอนแรกเราเราทำใช้เองก่อน
ครับ
อ่าแล้วตอนหลังเออเราก็ลองมา ทำไอ้ลูกประคบเนี่ยดู
ครับ
อ่ะจริงๆแล้วเราทำลูกประคบมาก่อน
อืมครับ
อ่าแล้วรู้ว่าใบมะขามเนี่ย มาทำมีส่วนผสมอยู่ในนี้ค่ะก็เลยพอใช้จำนวนเยอะๆลูกค้าใช้เยอะอย่างเงี้ยเราก็ต้อง ของเราไม่พอเราก็ต้องหารับซื้อจากชาวบ้านค่ะ
ครับ อืมเราก็เลยเป็นการรับซื้อใบมะขาม
ใช่ค่ะ
แล้วคนแถวนี้เขารู้ไหมว่าพี่รับซื้อใบมะขามเนี่ยครับ
คนแถวนี้เขาทำพืชผักกัน <laughs> เขาไม่ได้สนใจ
โอ้โห ครับ
<laughs> ไอ้พวกนี้มันเป็นสมุนไพรมันเฉพาะอะคนที่รู้
เป็น ครับ
เขาไม่รู้ว่าข้างในส่วนผสมคืออะไร แต่เราเราเรามาทางนี้ เรารู้เราเรียนรู้เราก็เลยเอามีส่วนผสมของใบมะขาม อย่างลูกประคบอันนี้มีทั้งตะไคร้ผิวมะกรูดอ่าแล้วก็มี
อืม
ขมิ้นมีไพล อะไรประมาณนี้ค่ะ ที่หลัก
ใครเห็นก็ลองว้าว แบบว่าภาษาอีสานก็ว่าเงึดสงสัยว่าเฮ้ยใบมะขามมันขายได้เหรอ อะไรอย่างนี้นะครับอ่าแล้วที่อยู่เบอร์โทรพี่ล่ะครับ
ๆค่ะ
เบอร์โทรเบอร์โทรพี่
ค่ะศูนย์เก้าสองหกหกเก้า สี่สี่หนึ่งสี่ค่ะ
แล้ว Facebook มีไหมครับ
มีค่ะ ชื่อนุชนิชดาค่ะ แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
ภาษาอังกฤษอยู่ใน
ค่ะ
Facebook ไปดูได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
TikTok ล่ะพี่ TikTok พี่ก็มี
ก็ก็พิมพ์ภาษาไทยณิชดาสมุนไพร
ณิชาดาสมุนไพร
ค่ะ
อ๋อนอกจากใบมะขามแล้วพี่ก็รับซื้อหลายอย่าง
ใช่ค่ะร้อยกว่าชนิดค่ะ
ร้อยกว่าชนิด
ใช่ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับผม
ค่ะ